ปากกาวลินกับพี่ต่างกันปะ
ส่วนที่เหมือนอะเหมือนน้อยแต่ส่วนที่เหมือนก็อาจจะเป็นคนที่เออลุยลุยเหรอเรียกว่าลุยได้ไหมอืมเป็นคนลุยลุยเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่นอกนั้นก็คือไม่เหมือนเลย
อืม <laughs>
ต่างที่สุดคือแบบต่างแบบมากๆเลยเหรอคะ
เป็นคนเซ็กซี่แต่ฉันเป็นคนไม่เซ็กซี่ฉันเป็นคนแบบป้าสมเบอร์ตัวจริงฉันเป็นป้าสมเบอร์คิดเร็วทำเร็วอะไรอย่างเงี้ยแต่แต่แมทก็จะเป็นคนที่แบบเหมือนพูดก็จะแบบค่อนข้างยานปะเออนิดนึงอ่ะหนืดๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ตัวจริงก็คือเป็นแม่ค้าเก่งนะชอบขายของ
พี่อะนะ
เออ
<laughs> เห็นอยู่
อ่ะแล้วคุณคทากับไมกี้ล่ะคะความต่างของคุณ
<laughs> มีความเหมือนและความต่างเหมือนกันครับความเหมือนก็คงจะเป็นทางด้านแบบ activist ละกันตอนสมัยผมเป็นนักเรียนอะไรเงี้ยผมก็เป็นสภานักเรียนเป็นรองประธานแล้วก็ทำกิจกรรมเพื่อสังคมเออจริงๆอันนี้คือความเหมือนละกันในใน
จริงเป็นเนี ยแก
character ของคทาแต่ว่าความต่างเนี่ยมันต่าง
มันยังไงแกเล่าดิ
<laughs> พี่ก็ตื่นเต้นเกิน